หามั่นคงทางทหารคือสิ่งสำคัญที่สุด การพัฒนาอาวุธยุทธศาสตร์ จึงกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของประเทศที่ต้องการรักษาอธิปไตย และเสริมอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศหนึ่งในนวัตกรรมที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการอาวุธปล่อยนำวิถีก็คือขีปนาวุธ D11A ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นขีปนาวุธยุคใหม่ที่ทรงพลัง แม่นยำและยืดหยุ่นต่อภารกิจหลากหลายรูปแบบ ที่มาของโครงการ D11A โครงการขีปนาวุธ D11A ถือกำเนิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 2030 โดยเป็นความพยายามของฝ่ายยุทธศาสตร์กลาโหม ในการพัฒนาขีปนาวุธยุคใหม่ ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสมรภูมิรบยุคดิจิทัล ด้วยสภาพแวดล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ประเทศต่างๆ ทั่วโลกต่างเร่งพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสร้างความได้เปรียบและ D11A ก็คือคำตอบของไทย หรือพันธมิตรที่ต้องการอาวุธที่รวมคุณสมบัติครบทุกด้านเอาไว้ในหนึ่งเดียว การออกแบบที่เหนือระดับ D11A ถูกออกแบบภายใต้หลักการ เร็วไกล แม่น ปรับตัว โดยมีความยาวประมาณ 10 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางสูง 9 เมตร และน้ำหนักรวมกว่า 4 ตันตัวโครงสร้างผลิตจากวัสดุคอมโพสิตไทเทเนียม และคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูงทำให้ตัวขีปนาวุธทนต่อแรงเสียดทานสูงในขณะเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียง ส่วนปลายหัวขีปนาวุธออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกที่เน้นความเสถียรในการทะยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ และสามารถปรับวิถีได้แบบ 3 มิติ พร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพแบบดิจิตอล FLY by WIRE ระบบขับเคลื่อนพลังสูงแบบหลายเฟส D11A ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Two Stage Solid Propellant Booster โดยเฟสแรก จะดันขีปนาวุธทะยานขึ้นจากแท่นยิงด้วยแรงขับระดับ 50 ตัน จากนั้นเฟสที่ 2 จะเปิดใช้งานกลางอากาศเพื่อพาขีปนาวุธ เร่งสู่ความเร็วสูงสุดที่หมอก 6.3 หรือประมาณ 7,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทำการของขีปนาวุธรุ่นนี้อยู่ที่ 1,800 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นระยะพิสัยกลางไกลสามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้จากเขตชายแดนของประเทศสู่ศูนย์กลางของพื้นที่เป้าหมาย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือแม้แต่บางพื้นที่ในเอเชียตะวันออก ระบบนำวิถีอัจฉริยะแม่นยำระดับเมตร D11A มาพร้อมกับระบบนำวิถีแบบผสมผสานที่ประกอบด้วย GNSS Navigation ใช้ดาวเทียมในการระบุตำแหน่ง Inertial Navigation INS ที่ช่วยรักษาทิศทางในกรณีที่สัญญาณถูกแทรก Active Radar Seeker ซึ่งสามารถติดตามเป้าหมายเคลื่อนที่แบบอัตโนมัติ Infrared Optical Targeting ตรวจจับเป้าหมายด้วยความร้อนและภาพ ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกับระบบ AI ที่เรียนรู้พฤติกรรมเป้าหมายวิเคราะห์เส้นทางใหม่ ในเสี้ยววินาที และหลบหลีกสิ่งกีดขวางอัตโนมัติ ด้วยความแม่นยำระดับเซตต่ำกว่า 3 เมตรทำให้ D11A กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่แม่นยำที่สุดในคลาสเดียวกัน หัวรบทรงพลังและหลากหลายภารกิจ ขีปนาวุธ D11A รองรับหัวรบหลายประเภททั้งเพื่อการรุกและป้องกันเช่น หัวรบแรงระเบิดสูง HE สำหรับทำลายเป้าหมายภาคพื้น หัวรบเจาะเกราะ Bunker Buster เจาะเป้าหมายใต้ดินระดับลึก หัวรบ EMP Electromagnetic Pulse สำหรับทำลายระบบไฟฟ้าและสื่อสาร หัวรบแบบ Cluster Smart Bomb ที่แยกตัวกลางอากาศโจมตีเป้าหมายหลายจุดพร้อมกัน น้ำหนักหัวรบหลักอยู่ที่ประมาณ 700 กิโลกรัม พร้อมระบบตั้งเวลาระเบิด หรือสั่งระเบิดจากระยะไกลผ่านศูนย์ควบคุมกลาง ความสามารถในการยิงจากหลายแพลตฟอร์ม อีกจุดแข็งของ D11A คือความสามารถในการยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น แท่นยิงภาคพื้นดิน Land Based Tel ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เรือรบขนาดใหญ่ Naval Launch System พร้อมระบบยิงแนวดิ่ง แท่นปล่อยจากเครื่องบิน Air Launch Platform สำหรับการโจมตีแบบลับเฉียบพลัน ด้วยความยืดหยุ่นนี้ทำให้ D11A สามารถปรับใช้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นสงครามภาคพื้นการควบคุมทะเลหรือการตอบโต้ทางอากาศ ผลการทดสอบและการตอบรับระดับนานาชาติ การทดสอบจริงของ D11A ในช่วงกลางปี 2035 แสดงผลลัพธ์ที่น่าประทับใจขีปนาวุธ สามารถเข้าทำลายเป้าหมายจำลองใต้ดินในระยะ 1,500 กิโลเมตร ได้อย่างแม่นยำ โดยมีค่าคลาดเคลื่อนเพียง 2.1 เมตร นอกจากนี้ยังสามารถหลบหลีกระบบเรดาร์และต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างสมบูรณ์ ประเทศพันธมิตรที่เข้าร่วมสังเกตการณ์ให้ความสนใจอย่างมาก และบางรายได้แสดงความต้องการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีหรือพิจารณาการจัดซื้อเพื่อใช้ในยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศของตน ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ D11A ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ แต่คือการส่งสัญญาณว่าเทคโนโลยีของประเทศกำลังเดินหน้าอย่างรวดเร็วไทย หรือพันธมิตรที่พัฒนา D11A แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการป้องกันตนเองด้วยระบบทันสมัยที่สามารถยืนหยัดได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาภายนอก ในสภาวะที่ภัยคุกคามไม่จำกัดอยู่แค่กำลังพลแต่ยังครอบคลุมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์และไซเบอร์ขีปนาวุธ D11A จึงกลายเป็นกุญแจสำคัญของสมดุลแห่งความมั่นคงในยุคใหม่นี้ สรุป D11A นักล่าแห่งอนาคต ขีปนาวุธ D11A คือผลลัพธ์ของการวิจัยพัฒนาและวางยุทธศาสตร์ ที่มีวิสัยทัศน์สร้างขึ้นมาเพื่อโลกที่ต้องการอาวุธ ที่ไม่เพียงแค่แรงหรือไกลแต่ต้องแม่นยำปรับตัวได้และตอบสนองต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบ ด้วยพิสัยไกลความเร็วเหนือเสียงการโจมตีแม่นยำระดับสูง และความยืดหยุ่น ในการใช้งาน D11A จึงไม่ใช่เพียงขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคืออนาคตของการป้องกันประเทศ และเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทุกสายตาบนเวทีโลกกำลังจับตามอง